โอเคล่องแก่งนะครับทุกคน เคโลพายอย่างตั้งใจ
มันพายแล้วมันไปอีกด้านเลย
บาสบาสเบสเบสเบส
เออ
เฮ้ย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 เอียงแล้ว เฮ้ย ได้ได้ มองกล้องหน่อยทุกคนไม่รู้จะเห็นไหม
แค่เราถึงเดียวอ่ะแม่งโยกจะล่วงอ่ะ
บอกว่าน้องไป
ไอเชี่ยอันนี้เรือสุด
<laughs>
มหาเล็ก โดนพี่ วีน้ำ
โอ้ โห
โอ้โหแย่แล้ว
แย่แล้ว น้ำคนละสีเลยนะทุกคน
เหมือนเป็นบอดี้การ์ดอ่ะ
มากเก่ง
เหมือนเป็นบอดี้การ์ดอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เชียร์อันนี้พระองค์ เชียร์คุณชายจุฑารัตน์เสด็จ
ได้ชนะแล้ว
จุฬารัตน์ เราข้ามเรือไหมเหมือนกัน
พายอยู่จ้า
จ้า
อยู่
ไม่
ไอ้นายจำเลย คนขอบ
ตรงกลางไง
เอาพาย จุ่มเบรกด้านนั้น เอาพายด้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อเหรอเราต้องให้เคโรเป็นหางเสือวะ
ไม่มีพี่เขาเป็นหางเสือ พี่เขาเป็นหางเสือ
อ๋อ
เฮ้ยชนแล้วชนแล้ว
อืม
พี่เขาไม่ตามมาเนี่ย
ได้ มา เออไฟเกี่ยวอะไร
เอา
ทำไมมันไปฝั่ง
ทำไมพัดนิ่งล่ะ
ถ้ามันไปฝั่ง
กูไม่สามารถไป
เฮ้ยกลับไปกลับไป
โอ้เชิ
ยัง
ประกอบสู้ๆ
เออ
เออเอียงแล้วเอียงแล้วไปแล้ว
อ๋อ
เอา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เชี่ย
โอ้โห
หมุนแล้วหมุนแล้ว เอ้ยเราไม่หมุนเราไม่หมุน เอามาต่อต่อ
ต่อต่อต่อเราต้องแซงทางโค้งแซงทางโค้ง มาแล้วตามมาแล้ว
เงี้ยว
เงี้ยว
ทำไมมึงไม่เห็นชน
ชนเมื่อกี้หมุนอยู่
ติดพื้นอยู่
มึงขวามีโขดหินขวามีโขดหิน
โอ้
เราต้องเลี้ยว
ขวาโขดหินขวากดเร็ว
ไอ้แมนพายไม่ได้ ก็เลี้ยวก่อน
เคล็ดลับเลยเคล็ดลับเลยคุณนะ
ไปไป
เดี๋ยว
อ่ะหมุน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 แล้ว
เอ้ยเอ้ยตีลังกาอีกแล้ว
พี่เขาหมุนทำไมอ่ะ
เฮ้ยเราแซงได้ไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้ มันก็ไม่ได้เก่งเที่ยวนะมันก็สนุกสุขดี
เออนิ่งๆเลย อ้าวหมดแล้ว
มีจะติดขอบเลยนะ
อ่ะหมุนอีกแล้ว
กลับมาตรงเอาใหม่หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
โอ้เชิดเชิด
ช่วยไงดีวะ เฮ้ยเรามีพัดแก้สถานการณ์ขั้นเทพ เฮ้ยแก้ไม่ได้แล้ว
แก้ยังไง ไม่
ชนเปล่า โหไม่ชนด้วยรอดได้
มันดู
น่าจะเห็นนะเห็นแวบๆในกล้องอยู่ ฮะ ชนอะไรเปล่าเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไม่ได้
หยุดกันก็ได้
มันลอย
อะไรนะ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้นไผ่
เออ
ขวา
เออเออ
ลง
โอ้เจ๊
โอ้โห
ซ้ายซ้าย
เอาไหนดีพี่
ต้องขวาปะซ้าย อ๋อ
เออเนี่ยติดมันติดหินแล้วนะเนี่ย
ต้องซ้ายต้องไอ้ต้องซ้ายต้องซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ๋อ
ปึ๊บโอ้โห ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ตามมานะครับ
เออ
เออดิป่ะ เฮ้ย โอ้ โหไม่ถึงหรอก โอ้ยติดติดติด โอ้ติดโอ้ โห โอ้ โอ้ยชนแล้วโอ้
Leave me alone.
เฮ้ยมันต้องแบบว่าเลี้ยวขวา
เออ โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยดิบดิบ สาดน้ำหน่อยไหมสาดน้ำหน่อยไหม โอ้ โอ้เฮ้ยเรารอด โอ้ ไปไป โอ้ สัตว์น้ำมา
เฮ้ยต่อสู้ต่อสู้
คนช้างคนช้างคนช้าง
ยังฟังไม่ได้ผี
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 
Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Wind blows fierce through silent night.
โอ้ก็คือ
อะไร ลงเล่นน้ำลงไหม
อ๋อมันใช้ต้านก็ได้นี่หว่าถ้าแบบพายแล้วมันไปอีกฝั่งใช่ไหมแต่ถ้าต้านอ่ะมันก็จะมาฝั่งนั้น
อะไรเนี่ยตั้งแต่เราต้องไปก่อนนะตั้งหลักรู้สึก จะมาเร็ว เดี๋ยวเราลงขาให้หน่อยได้ไหม
ไปแล้วเดี๋ยวหยุดถ่ายแล้วเดี๋ยวโจมตีดีกว่า
ไม่รู้
ว้าว
เพราะฉะนั้น
ไป ไปช่วยเลย ไปไปต่อ ติดแล้ว เอาว่าจะเห็นนะทุกคน เห็นหน้าเคโลก่อนตอนนี้
กับความรักก็ต้องแข่งขัน อยากได้เธอมากลองจะเจ็บจะช้ำจะขอสักที ต่อให้เธอไม่เคยเหลื
เราทิ้งห่างมาพอสมควรแล้วนะฮะ แป๊บนึงไปช่วยถ่ายแล้วไปดูฝั่งนู้นกันนะฮะ โอ้โห ห่างไกลฮะ
จอดรอไว้ไหม
รอไหม รอดีกว่า ไม่งั้นไม่สนุกครับ มันไม่สนุก
โอ้ เขาจริงเขาจริง
ขับรถไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ปกรณ์เราจอดรออ่ะมาเราจะโอเคถึงแล้วกัน อ่ะมาถ่ายไหมถ่ายไหมจะถ่ายอยู่แต่ถ้าได้ โอเคเท่านี้แล้วกันอย่าเซลฟี่เลยมันยากเกินไป ไปไหม อ๋อของพี่ใช่ไหมโอเคเอาไหม
เวสไลเดอร์
ไปดีกว่าไปดีกว่าโอเคโอเค
แวะหรือไม่แวะ
ติดหินแล้วมันหมุนอยู่ อืม
เอาไหม อะไร อะไรครับ อ๋อเข้าห้องน้ำโอเคไปเปิดไหมเดี๋ยวถ่ายให้ โอเค ไม่ต้องไปเปียกกันปะ เอาไหมครับ แห้งเลย
เฮ้ย นาย นายน่ะ นายที่หันมาน่ะ
เยอะอยู่
ใช้ได้นะเรา
เยอะอยู่
มีปัญหา
เนี่ยมันไม่ได้ประสบการณ์จริงๆไง
ใช้คำพูด ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังจะตัด
อ๋อ เขาไม่สไลเดอร์มันไม่สูง
ไม่เทน้ำเทน้ำ แห้งเลย เอาไปแล้วเขาไม่เล่น
เร็ว
นะครับความพยายามของคนอยาก เล่น
Waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently. Just glad that I can
มันได้แล้วละพอสมควรแล้ว
Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own.
ไม่น่าต้องถึงข้างบนแล้วป่ะมันเพราะว่าตอนนี้มันได้แล้วอะ
Now I'm shaking.
ปกรณ์แค่ขั้นกลางกลางนี่ก็พอได้นะ ไอถึงมันต้องมาตรงกลางๆไม่ต้องสูงมากก็ได้ไม่ต้องขึ้นไปขนาดนั้น
I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
เทน้ำอยู่
I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon.
ไม่
Couldn't put my phone down.
ลองดู ได้นะ
Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
Oh my god.
เดี๋ยวอะเสียยายแล้วเว้ย
ไม่กูเสียวถอดรองเท้าแล้วรองเท้า
ไป
ยังมีแรงเสียดทานอยู่
โอ้โห
มีแรงเสียดทานอยู่
โอ้โห เอาละรองเท้ารองเท้า
แว่นแว่นหาแว่นก่อน
รองเท้าไปไหนแล้ว
รองเท้าข้างหลัง
รองเท้าอยู่กับพี่
แว่นแว่นด้วย
เออ
พี่น้องเรื่องเราผมแล้วพี่น้อง
ไอ้เหี้ยไอ้กูใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย
รอดไง
หารอดได้ไง
ก็ไม่
เอาไปกล้องพร้อม
เดี๋ยวมึงก็ตกตอนนี้
โอ้โห โอ้โห
ที่เป็นแค่ขอนไม้ แม่งขอนไม้จริงๆด้วย
แล้วนะฮะ ไปกันต่อนะฮะ
พาเราเลี้ยวกลับมาถูกที่ตลอดเลยนะ
อันนี้คันของเรา โอเค เดี๋ยวไปต่อแล้วปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยังไงดี ครับ
เท่ขึ้นหมดแล้ว
ไปข้างหน้าเราถอยหลัง
เฮียเฮียอะไรวะโมเมนต์อะ โมเมนตัมอะเฮีย
ขวา ขวา
ต้องไปทางไหนมีทางแยกอะ ขวา
โอ้ย
โอ้ยหมุนหมุน
หมุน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 
ไอ้ยังไปกับหลังแล้วตอนนี้อ้าวทำไม ตอนนี้ไปกับหลัง
เอ้ยชนแล้ว
ไอ้ยา เมื่อไหร่ได้อยู่ไหนอยู่ไป
โอ้โหแนบว่าแนบแนบจอดเลยอ่ะ
รออยู่ ติดก่อน
พี่ไปแล้ว
ทิ้งพี่ไว้ ไอ้เหี้ย ไม่นะพี่
<laughs>
กลับเรือดีกว่า
อันนี้เหรอครับหรือว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อ๋ออันนี้เหรอครับ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหหน้าหลังเลยอะ
กูพาครั้งเดียวไงไอ้สัตว์กูไม่ได้พา
ก็มึงไม่พายไงไอ้เหี้ย
กันน้ำกันน้ำ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยโดนพี่โดนพี่
เอาแล้วเอาคืนมาเอา
เอ้ยไม่โดน
เนอร์แล้ว
อะไร
สายใช่ไหม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
โอเคคลิปล่องแก่งจบเท่านี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ตองเป็นฝ้าถ่ายไม่ได้แล้วบ๊ายบายทุกคน ลมหลัก สุดท้ายแล้ววิสุดท้ายแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนอะ อ๋อมันไม่ใช่ เว้ย ชมบรรยากาศกัน เอาที่ไหนเลยโอ้โห ไม่ใช่แค่ร้อนแบบลงทีก็จะแรงมากเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ต้องจับ
5 โมงถูกแล้ว5 โมงเช้า
จบแล้ว คุณพี่มากนะครับ และทุกคนณที่นี้ โอเค บ๊ายบาย